โกดังหนังสือ งงดิว่าวันนี้ทำไมต้องมาที่นี่ วันนี้มีภารกิจที่จะมาตามหา เข้าไปเลยดีกว่า ครับผม RAPLEE นะครับผมแล้วนี่ครับวันนี้ผมก็ได้การ์ตูนสำหรับวันนี้แล้วแล้วผมคิดว่า กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเพิ่มไหมนะครับผมนี่และ นี่ครับ ท่านสังเกต ที่ผมมาอยู่โกดังหนังสือการ์ตูนเลยนะครับผม ที่ศรีนครินทร์ซอย40ครับนี่คืออยู่ฝั่งตรงข้ามซีคอนน่ะแล้วเข้าซอย เข้ามายงเจริญก่อนนะแล้วก็เข้าเลี้ยวเข้ามาสู่ซอยสุภาพงษ์3เข้ามา นี่มันแบบ คือผมเจออะไรแรร์ๆเยอะมากดูอย่างตำนานเลยครับนี่ ซามูไรพเนจร พเนจรพเนจรนะครับ มีตั้งแต่ นี่มันแรกสุดน่าจะแรกสุดมั้งใช่ แต่ถ้ามีข้อมูลยังไงบอกกันมาได้ครับว่ามันเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยชอบที่จะแลกเปลี่ยนครับผมก็เพิ่งเข้ามาจักรวาลการอ่านมังงะได้ไม่นานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรต่อบ้าง ไว้ตามกันตอนต่อไปแล้วผมไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ชาวโลกแล้วไปโยกกันใหม่ โหมีกันดั้มแอสเทรียภาคนี้ด้วยวะไอ้ภาคที่แบบ ไม่มีเป็นอนิเมะอ่ะโอ้โห ยังสุด ยังสุดเหมือน นี่ ดูดิ ไอ้ภาคนี้นะ คือไม่เคยอ่านเลยว่ะจัดหน่อยเนี่ย เอ๊ะตัวอักษรเรื่องนี้มันอะไรวะเท่ๆอ่ะ Dragon Quest มาโคตรคุ้นอ่ะอ่านแล้วช่วยกันอ่านผมหยิบตอนแรกมา ผมเป็นคนบ้าตอนแรกนะครับ สะสมแค่ตอนแรกเท่านั้น <laughs> จุดเริ่มต้น เฮ้ยโอ้โหวาเกเลียนว่ะ อีวานเกเลียนว่ะ การ์ตูนที่โอ้โหภาคต้นฉบับงงจัด แต่ พอเป็นภาคลงครับรอรวมๆแล้ว10 กว่าปีมั้งกว่าจะมีภาคจบแล้วจบได้แบบโอ้โห ไม่รู้แล้วครับไปหาดูแต่ว่าเวอร์ชั่นมังงะเป็นไงคือมังงะอนิเมะนะครับในหลายๆเรื่องเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วความมันและความอะไรอ่ะมังงะมันจะเก็บได้แบบ ครบได้หมดกว่านะครับผมแล้วมีจุดกำเนิดที่อะไรที่รายละเอียดที่มันแตกต่างกันไปเล็กน้อยหรือบางเรื่องก็คือคนละเรื่องไปเลยก็มีนะครับผม ครับผมต้องจัดแล้วนะครับนี่ดู นี่ ตรงนี้นะครับที่โกดังนี้นะครับเนี่ย นี่ผมได้มาเยือนเนี่ยที่สุดยอดแห่ง สานฝันของวัยรุ่นวัยมัน ที่ ต้องการรวมอนิเมะนะครับหนึ่งในที่นี่เท่านั้นนะผมพูดอะไรไว้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับ The Breaker นะครับ ไอ้นี่คือคูซ่าขอท้าชนมาเฟียนะครับ อันนี้ The Breaker นะครับผม แล้วก็ The Breaker New Wave นะครับ เรื่องสั้นๆง่ายๆเลยครับผม คูซ่าขอท้าชนมาเฟียจริงๆแล้วก็คือชื่อเรื่องให้เป็นงี้ดีกว่าครับ พระเอกกากจนจบภาค ก็ยังกากอยู่ดีนะครับ จริงๆมีโอกาสจะเก่งจะเทพ แต่ก็โดนอาจารย์ทำให้กลับมากากอีกที นี่อะไรเนี่ย อันนี้มันเฮ้ยอะไรวะหน้ากากเฮ้ยหน้ากากเสือเหรอ โห ต้นฉบับปัว คนดูนี่สิครับ นี่คือตำนานครับ ก่อนที่จะมี WWE นะครับผมแน่นอนล่ะ มวยปั้มในตำนานนะครับการ์ตูนลูกผู้ชายนะครับ จุดกำเนิดของหลายๆอย่างครับ หน้ากากเสือครับโอ้โหมาเจอที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้โหเซอร์ไพรส์จริงๆนะนี่ วันแห่งโคตร happy โคตร lucky เลยวันนี้เนี่ย จุด หมดนี่มันเท่าไหร่ครับเนี่ย โห เล่มตำนานทั้งนั้นครับ คือตอนนี้ เขาเรียกว่า เก็บขยะขาย <laughs> ก็ต้องทำนะครับ เก็บขยะขาย <laughs> เพื่อจะอยากได้สมบัติเหล่านี้นะครับผมดูเดี๋ยวโปเกมอนครับ นี่คือภาคที่เขาจัดเขาเรียกว่าเป็นจักรวาลที่คนละอย่างกับการ์ตูนโดยสิ้นเชิงนะครับผม ที่แบบโคตร dark โคตร DC นี่ ผมเลือกมาแต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้พบกันแน่นอนครับในช่องมังกวาคอมิก แน่นอนครับ แล้วนี่นะครับเราอยู่ที่ ใครเผื่อใครไม่รู้ย้ำอีกทีเราอยู่ที่โกดังตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะเปิด search ใน GPS นะครับ เขียนโกดังหนังสือนี่ครับเข้ามาฝั่งตรงข้ามซีคอนหรือจะไปฝั่งซีคอนก็ได้ครับอันนั้นจะเป็นแบบรวมการ์ตูนใหม่แต่ถ้าการ์ตูน rare ๆได้บอกการ์ตูนมันๆต้องมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรอีกเยอะมากข้างบนนะครับ นี่เป็นชั้นแรกแต่จริงๆมีประมาณ4ชั้นมั้งหรือ5ไม่รู้ใช่ไหมครับมี
4ค่ะ
โอ้ โอเคครับ4ใสๆหัวใจ4ดวง F4 โอเค อันนี้กำลังคิดนะครับนี่ ตัวครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ทุกท่าน ตึง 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 ตึง
สองร้อยสามสิบสองบาทนะคะ
ตึง โอ้โห ท่านดูสิครับ โหมันสุดยอดจริงๆ ได้แบบตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ232 บาทเท่านั้นเองครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม บอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับ เมื่อกี้ยังไม่ใช่ครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ ท่าน ตึง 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 จังหวะชีวิตมากเลยครับ ตึง ตึง ตึงจะไปจบที่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ท่าน โหลุ้นไปกับผมดีกว่า โหมัน แต่ มันพิเศษมากเลยครับ
230 บาทค่ะ
โอ้ยดูครับท่าน เฮ้ย พูดไม่เป็นภาษาเลยครับเนี่ย ว้าว มันสุดยอดมากจริงๆนะครับราคาเท่านี้เอง ได้การ์ตูนรวมตำนานด้วยครับท่าน ไปก่อนนะครับ จ่ายเงินแล้ว RAPLEESTYLE บ้า นี่ครับเป็นการ์ตูนทั้งหมดที่ได้มานะครับผม โหมีอะไรตั้งแต่หน้ากากเสือ The Breaker New Wave The Breaker ธรรมดานะครับภาคแรก ไม่ว่าจะกี่ภาคก็ยังกากอยู่ดีนะครับพระเอกเรื่องนี้ ก็อะไรเนี่ยโค้ดกีอัสครับผมโปเกมอน ภาคแรกโปเกมอน XY โปเกมอนซับรูบี้ซับไฟนะครับผม แล้วก็ The World God Only Know นะครับเซียนเกมรักขอเป็นเทพนักจีบ อันนี้คือ น่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะเรื่องเนี้ยแต่ว่ามังงะทำไว้ดีมากอนิเมะก็คือตัดจบก่อนนะครับผม แล้วก็อันนี้ครับซามูไรพเนจรอันนี้เป็นรีเป็นครั้งที่2เพราะว่าหาแรกมาจริงนะครับ กับอันสุดท้ายอะไรเนี่ยเอวาเกเลียนใช่แล้วครับผม โอเค วันนี้ภารกิจวันนี้ก็ อาจจะไม่รู้ล่วงนะครับ แต่ก็ไว้ช่วงใหม่ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งนะครับผม เจอกันได้ เจอกันที่นี่ ที่ตรงนี้ แต่อาจจะเป็นอีกเวลา ไม่รู้กี่โมงนะครับผมแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนและ เจอกัน และคุณต้องไม่เชื่อว่าผมได้เจอกับ